สวัสดีครับผมช่างปาร์คแสมสารนะครับ ก็จากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็วันนี้มีของเข้ามานิดหน่อยนะครับ มีพวกดอกลำโพง สิบแปด แล้วก็เสียงแหลมปากไลเล่นะครับ เข้ามานิดหน่อย ก็ช่วงนี้ก็ได้ของมาก็ค่อนข้างจะหายากนะครับ ของสวยๆ ก็มีมาเสิร์ฟอีกแล้วนะครับ ก็ตัวแรกก็จะเป็น Challenger นะครับ Challenger P Audio นะครับ Challenger หนึ่งพันสองร้อย เป็น Challenger หกห้าศูนย์ อี แอล หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แปด โอห์มนะครับ ก็ได้มาสองดอกครับ ดอกก็นี่แหละครับ สภาพตามนี้เลยครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ ครับ เดิมๆสวยๆ เดี๋ยวจะพลิกตัวนี้ให้ดูนะครับ สภาพเดียวกันนะครับ โอ้โห หนัก มือเดียวนะครับ ก็เนี่ยครับ หมวก หมวกก็เป็นกาวเดิมนะครับผม เป็นกาวเดิมนะครับ ไม่เบียดนะครับ ผ้ายังตึงๆอยู่เลยนะครับ ใช้งานปกตินะครับผม ก็ได้มาสองดอกครับ ดอกสวยๆ ก็ตัวนี้ราคาเปิดที่ดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ดอกละ สามพันห้าร้อย บาท มีมาแค่สองดอกนะครับ P Audio Challenger หนึ่งพันสองร้อย นะครับ รุ่นยอดฮิต แล้วก็รายการต่อมานะครับ ก็จะเป็นแหลมนะครับ บี เอ็ม ดี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ แท้นะครับ P Audio แท้นะครับ อันนี้ P แท้นะครับ ได้มาสองตัวครับ ก็ตูดละ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ P Audio แท้ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ย้ำว่า เจ็ดห้าศูนย์ ก็รูใหญ่นะครับ รูสองนิ้ว นี่นะครับ ตูดละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็คัดพยายามคัดแต่ของสวยๆมานะครับ ก็รายการต่อมาก็จะเป็นปากนะครับ ปากก็ใส่กับ P นะครับ ใส่กับแหลมตัวนี้แหละครับ พี เจ็ดห้าศูนย์ ก็เป็นปากไลเล่นะครับ เป็นปากไลเล่ ก็นี่ครับ สภาพก็ตามนี้เลยครับ สวยๆ รูสองนิ้วนะครับ มีน็อตนะครับ ถ้าเกิดซื้อพร้อมปากมีน็อตแถมให้นะครับ มีน็อตของของตัวนี้เลยนะครับ มีน็อตแถมให้ใส่ได้เลยนะครับ ก็จะมีสองปากครับ ปากนี้ก็จะมีตำหนิ ตำหนิสองมุมนะครับ มีตำหนิสองมุม แล้วก็ถือว่าไม่มีผลต่อเสียงนะครับ มีตำหนิจากการขนส่งนะครับ มีตำหนิจากการขนส่ง ก็ขาดทุนกันไปครับ เหมือนกันนะครับ ก็มาว่าเรื่องราคาครับ ราคาก็ ปาก ปากสมบูรณ์สวยๆตัวนี้ก็ ปากละแปดร้อยนะครับ อันนี้ก็เอาไป เอาไปหกร้อยห้าสิบแล้วกันครับ ก็มีตำหนินะครับผมก็ขาดทุนไป ก็ตัวนี้เอาไปหกร้อยห้าสิบตัวนี้ก็แปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็มาที่รายการสุดท้ายนะครับ รายการสุดท้ายก็จะเป็น อี คิว นะครับ อี คิว สองชั้นของทาดานะครับ รุ่นสองสามหนึ่งนะครับ เกาะสภาพใหม่ๆสวยๆเลยนะครับตัวนี้ ยังอยู่นะครับเหมือนได้มือหนึ่งเลย ใช้งานน้อยมากครับ เจ้าของใส่ติดแหลกไว้ให้มันเต็มแหลกเฉยๆนะครับ ก็ตัวนี้เปิดราคาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สวยๆนะครับใครได้ไปใช้คุ้มเลยนะครับผมตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็ก่อนไปก็ขอฝากนิดนึงนะครับ ฝากเรื่องดอกลำโพง เป็นดอกลำโพงละห่ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตู้ลำโพงเทอร์โบ ของ ของผมเองนะครับของค่ายผมเอง ก็ฝากถึงดอกลำโพงละห่ำนะครับ ผมก็เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับโดยตรงเลยนะครับดอกลำโพงละห่ำ สติกเกอร์นี้ เป็นสติกเกอร์ ของ ค่ายลำโพงละห่ำนะครับได้ขออนุญาต ทางเจ้าของแบรนด์เรียบร้อยนะแล้วนะครับ ก็ใครสนใจซื้อดอกลำโพงละห่ำก็ติดต่อ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกัน นี่นะครับก็กล่องกล่องก็เต็มบ้านนะครับลูกค้าสั่งกับผมเยอะมาก ก็ Facebook ก็ตามนี้เลยนะครับ ปาร์คเถ้าแก่น้อยเบอร์โทร ก็ตามนี้เลยนะครับศูนย์ เก้า สอง หก สี่ ห้า สี่ เก้า เก้า สอง เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ก็บันทึกในไลน์ก็เด้งขึ้นแล้วนะครับ ก็พี่ๆท่านไหนที่เคยสั่งดอกลำโพงละห่ำกับผมนะครับ แล้วอยากได้สติกเกอร์นะครับ ก็ทักมานะครับสติกเกอร์อยากได้ทักมาครับมีเยอะครับมีเยอะผมทำเองครับผมลงทุนทำเอง มีประมาณ ห้าหกสิบแผ่นนะครับ ใครอยากได้ก็ทักมานะครับ ใครเคยสั่งกับผมก็ ผมเอางี้ดีกว่า ผมคิดแค่ค่าส่งแล้วกันครับ คนที่เคยสั่งกับผมผมถือว่าแถมให้แล้วกันครับ ก็ลงทุนทำเองแล้วก็แถมให้ลูกค้าเองเลยนะครับ ก็คิดแค่ค่าส่งน่าจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่สิบ บาทนะครับ ส่วนค่าแพ็คค่าอะไรเดี๋ยวจัดการให้ครับสติกเกอร์ก็ฟรีครับ ใครเคยสั่งก็ ทักมาได้เลยนะครับเพราะว่า จะมีหลักฐานยืนยันว่าเคยสั่งกับผมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ สนใจก็โทรมาครับ โทรมาหรือว่า แอดไลน์มาก็ได้นะครับ ทวนราคาอีกรอบนะครับ Challenger นะครับ พันสอง Challenger พันสองร้อย วัตต์นะครับ ดอกละ สามพันห้าร้อย แหลม P Audio ตูดละ พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มีปากไลเล่ใส่กับ P Audio ปากนี้สวยปากละ แปดร้อย ปากนี้มีแตกมุม มุมนี้ มุมนี้ แต่ทุกอย่างโอเคหมด ไม่มีผลต่อเสียง ให้ไป หกร้อยห้าสิบ แล้วก็ อี คิว ทาดา พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ดอกระห่ำนะครับ สิบแปด นิ้ว ก็เดี๋ยวแจ้งราคาไว้ให้เลยก็ได้ครับ ดอกระห่ำ สิบแปด นิ้ว พันสองร้อย วัตต์ อยู่ที่ดอกละ สามพัน บาท สิบแปด นิ้ว พันสองร้อย วัตต์ แม่เหล็กหนึ่งก้อนนะครับ ส่วนรุ่นยอดฮิต ที่ว่าใช้กันติดตลาดเลยนะครับ ก็จะเป็น รุ่นอัลฟานะครับ พันหกร้อย วัตต์ แม่เหล็กสองชั้น ดอกละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ แจ้งราคาคร่าวๆไว้เท่านี้ หรือว่าจะเป็นดอกสเปคอื่นก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นานๆลงคลิปทีก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆน้าๆที่คอยติดตามดูติดตามอุดหนุนนะครับ ผมก็ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ จากช่อง YouTube เล็กๆ หัดทำนะครับ โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ